สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้า ง่ายๆ ง่ายๆแต่อร่อยได้จ้า พอดีมีหมูนะจ๊ะ หมูแดดเดียว แต่เราไม่ได้เอาไปทอดนะ เราไปอบ มันก็เลยไม่กรอบอย่างที่มันจะเป็นน่ะ มันออกแบบแข็งๆยังไงก็ไม่รู้อะ แต่เราก็ไม่อยากทิ้งนะ เสียดายของราคาแพงมาก ก็ลองนะจ๊ะ ลองดูว่าลูกจะกินให้ไหม ถ้ากินก็ดีไป ถ้าไม่กินก็นะคะ ก็คงจะเป็นอีแม่เนี่ยค่ะ เก็บกินให้หมด นี่จ้ะผัดง่ายๆเลย ใส่ซอสน้ำพริกไก่อะน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่นะจ๊ะ เพราะว่าเขาโตที่นี่นะจ๊ะ เขาไม่ค่อยกินเผ็ดนะ ก็จะกินอะไรที่มันออกเป็นซอสนิดนึงนะ แต่ว่าเนื้อหมูอันเนี้ย คือตั้งใจจะทอดให้มันกรอบๆอร่อยๆ แต่ว่ามันไม่กรอบได้ดังใจนะคะ หม้อทอดอยู่ข้างนอก ใช้หม้ออบแทนก็เลยจะออกแข็งๆนะคะ เติมอีกนิดนึงนะ เพราะว่าลูกชายชอบกินซอสหน่อยๆ ไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยค่ะ เพราะว่าน้ำจิ้มไก่นี่ก็อร่อยอยู่แล้ว ใส่ผักอันนี้เลย คุณประโยชน์เพียบนะคะ กลายเป็นชอบเลยค่ะ ก็คะน้าชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่เป็นคะน้าใบหยิก แต่บางคนก็ชอบเรียกคะน้าเหมือนไหมคะน้าไดโนเสาร์เหรอ ไม่น่าจะใช่ตัวนี้นะคะ ลืมแล้วเขาเรียกเคลอะเคลแต่ก็จำชื่อไม่ได้ พูดไปก็อ่ะเราไม่มีความรู้ด้านนี้นะคะ แต่รู้ว่าอยู่ในตระกูลคะน้าจ้า เนี่ยผัดๆให้เข้ากัน เห็นผักเต็มอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวผัดไปเดี๋ยวก็ยุบจ้ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ไม่ต้องอะไรมาก ใส่เกลือหน่อยนะจ๊ะ เพราะมันเป็นน้ำจิ้มไก่มันจะออกหวานหวานนำนะ หวานนำน้ำไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าน้ำมันก็มาจากผักที่เราใส่เข้าไป เดี๋ยวก็ออกค่ะ คลุกคลิกคลุกคลิกนิดนึงก็พอแล้วจ้ะ หน้าตาก็น่าทานอยู่นะ ได้อยู่นะทุกคน ได้อยู่ ดู หน้าตาน่าทาน อย่างที่บอกเติมเกลือนิดนึงนะ เพราะว่าน้ำจิ้มไก่เขามีรสชาติหวานหวานนำนะ หวานนำ ตัดให้นางนิดนึง หวังว่านางคงจะกินให้อีแม่นะจ๊ะ มันจะออกเป็นคล้ายๆกับคะน้าหมูกรอบอะไรประมาณนี้ แต่อันนี้มันไม่กรอบ มันทะแม่งทะแม่งยังไงก็ไม่รู้ค่ะ แต่ก็หวังว่านางจะกินให้ ถ้านางไม่กินก็ต้องเป็นอีแม่เนี่ยจ้ะเก็บของเก่ากินไป เนี่ยจ้ะง่ายๆง่ายๆแต่อร่อยได้ หน้าตาใช้ได้อยู่นะ รสชาติก็โอเคอยู่จ้า ผิดแค่หมูแข็งไปนิดนึงแค่นั้นเองจ้า